สุมาเตอเจ้าท่าน เออมาใจอย่างงั้นโทรศัพท์มันรู้เจ้า เจ้าเหมือนเดิมเบอร์เดิมเจ้า เจ้าไว้สา ก็ได้คาบาเร่ตัวนะกะเจ้าคาบาเร่แดนเซอร์ แล้วก็น้องเด่นนภาน้องโอเดต เจ้าอุ้ยปีศาจสองพันนี่ขาดมาได้เจ้าไว้สา เจ้า ก็ราคาเดิมนะกะเจ้า ก็ที่เราตกลงกันไว้ตั้งแต่ปีหกสองเนาะเจ้า ได้เจ้าปล่อยนี่เอาเต็มที่เลยนะเจ้า เจ้าไว้สาเจ้า ติดต่อได้เหมือนเดิมเจ้า แดนเซอร์คาบาเร่เหมือนเดิมเจ้า จะเอาปีกเอาหางอลังการข้าเจ้าจัดที่เลิศที่สุดมามีไผ่เหมือนบ่เหมือนไผ่สาวสองพันบันเทิงศิลป์เจ้า <laughs> เจ้าเจริญพรเจ้าทุกโอ้เจริญพรวะไหว้สาเจ้าตุลุง <laughs> เจ้าไหว้สาเจ้าเจ้า
อื
ได้งานละอีเฮ้ย
ม พี่สาวเดี๋ยวก่อน
ฮะ
เพิ่นไข้หัวเจริญพรตัวดะอันอย่างก็
โอ้ลืมปัจจัย
ใหม่ใหม่ผู้ดังไปโซดอ่ะ พี่สาว
<laughs> เจ้า
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็เขาจะบอกทุกเจ้าทุกเรื่องเนี่ยอย่างอ่ะ
พี่บอกธุรกีปิ้นจับประเด็นได้พี่บอกว่าโทรศัพท์รู้โทรศัพท์บ่ได้รู้เหรอ
มันก็มันไม่ได้รู้
ยังมาบอกว่าตามซื้อตู้เจ้าข้าเจ้าบ่ได้จ่ายโทรศัพท์สามงวดเปิ้นตัดโทรศัพท์ยังบอกเปิ้นอีบรรลุยังอย่าง
ก็กูจะบอกความจริงคือมันหมดที่อย่างโทรศัพท์โดนตัดกับเพราะเศรษฐกิจมันบดีอีนี่ก็
โทรศัพท์รู้บ่ได้รู้เหรอ
กันเนี่ยจะได้งานแรก
ขี้จุนะ
ก็มันโดนตัดสายก็หูแล้วอ่ะ
ห้ามงานมาอย่างเดียวเนี่ย
ก็งานลูกทุ่งคาบาเร่สาวสองพันบันเทิงศิลป์
ห้ามงานตู้ลุง
คาบาเร่ตัวแดนเซอร์ตัว
สาวสองพันบันเทิงศิลป์
เจ้าก็มึงจะไปมึงก็ไปมึงก็มาปากนัก
โทรไปบัดเดี๋ยวนี้
นี่อย่างอ่ะ
โทรไปขืนตู้ลุงบัดเดี๋ยวนี้ไว้
ไปคืนนี่อย่างอ่ะ
สาตู้ลุงเนาะ
กำลังจะได้งานแรก
พี่ ซานาซาตาต่อเก้าสาวสองพันบันเทิงศิลป์
ไปซะแน่อย่างไรอ่ะ
คาบาเล่เพมาเล่นเฮ้อ
มันนี่อย่าง
อีมอดอีเออีบีอีซีอีดีเล่นมาได้สักคนบัดเดี๋ยวนี้
มันนี่อย่างอ่ะ
ชุดเป็นปีกเป็นหางที่ว่าเล่นมาได้เจ้า
นี่อย่างอ่ะ
หนูครบชุดมันหมดแล้วผ่านมาสองปี
เหรอ ฮะ
แมงสาบครบปีกคดห่างเขาหมดละใส่มาได้แล้วเจ้า
เอาคนคืนมามีแล้วกัน
เจ้าเปิ้นเปิดประเทศ
เออขนหลวงมาละ
เอา
เปิ้นเปิดประเทศประเดี๋ยวนี้นะ
อันเอาเอาอันนี้ถ้าบัได้ชุดขนชุดปีกชุดหัวชุดอลังการเอาชุดสั้นไปก็ได้เอาแดนเซอร์ชุดสั้นกับโคโยตี้อ่ะ
เอาแดนเซอร์ แดนเซอร์อี แดนเซอร์กับบัตันเตื้อเวลามันจวนจำถ้าปีห้างานอีจวนจำ
นี่อย่างอ่ะ ไปจนจำอย่างไรปติดต่อมาสองปีละ
อีหนึ่ง อีหนึ่งไปอ่าเกี่ยวหญ้าเนาะไปเกี่ยวหญ้าอีนั่นไปใส่หอมไปกรีดยาง
อ่า
หน้าดำหมดมันไปมีเวลาไหน
จ้ะ อ้าว
และอีโพสใส่ชุดบ่ได้ขี้ปูนบ่
นี่อย่างอ่ะ
ตุย
หลวงตุ้ยปี้
โห
ขามัน
กะ
มันกิน
หลวงเฮ้ยนี่
อืม
เออ
เอา
และนักร้องเหรอติดต่อไผ่อ่ะขี้เก่านะกะ
ขาเขาหลวงมันแล้ว
ก็เอาที่มูเกามูทีมงานเฮานะกะ
อ๋อ อีนั่นเกิดลูกน้อยปี้
เออ
อีน้อยนั่นเกิดลูกน้อยเนาะ
เออ
และอีโคนนั่นไปขายครัวออนไลน์พี่
เออแล้วนักร้องประใจเขาเหรอ
โซเชียล นักร้องป้อใจไปขับแก๊บ
เออ
บ้านน้องของคนหล่อๆนั่นนะหล่อๆที่อยู่ละปูนนั่นนะฟูดแพนด้า
เออไปขับพุทธ เออ เออ
บ้านน้องคนที่ว่าจะเอาลูกจังไฮมานะ
อ่า
ไลแมน
เอออย่างใหญ่แล้วกูแย่งใหญ่เนี่ยบอกตุลุงอย่างไรเนี่ยเอาแล้วกูแย่งใหญ่เนี่ย
เออ ละคนที่ตัวบักแบนไว้เออ โจอี้กับไปขายหวยเกินลูกน้อยไอ้หนึ่งลูกไทยเกินลูกน้อย
เออกูนี่เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนยะใดแล้วประกำหนดวันหรือยัง
แล้วบอกตุลุงอย่างไรเนี่ย ก็มาใจมันหาดมาสองปีแล้วอ่ะก็เปิ้ลก็จะเอาทีมเดิมเนี่ย
แต่ไปบอกผู้สาวสองพันบันเทิงศิลป์
อู้กันละ คืนมาได้กูเอามาจำเปิ้ลมาแล้วเศรษฐกิจบดีกูแย่งใหญ่เนี่ย
และอาจารย์นั่งตียังไม่ได้โทรหาเปิ้ลตั้งแต่พ่อสองสามวันก่อนเปิ้ลโพดนั่นเองเนาะ
เปิ้นไปขับรถรถแต่งครัว
ต่างครัว
อืม
เอา
อาจารย์คอนวอยเวทีนั่นนะ
เออ
เออ
และอาจารย์นั่นหมูไปห้ามงานอยู่กอ
อาจารย์ยัง
อาจารย์
นักดนตรีอิเล็กโทรนะว่าไง
ดนตรีติ อาจารย์ดนตรีนั้นไปครับรถตีเด่นว่า
อ่า
และอาจารย์หั่นลำโพงเพื่อกำลังโพดเดือดร้อนเอา
นี่ยัง
นายกรัฐบาลเปิ้นเปิดประเทศผมแย่งใดนี่จะแย่ลำโพงตันก็ว่าปวกขึ้น
มันลำโพงไปยังฮะ
ปวกขึ้นแฮมอัน
ปวกขึ้นลำโพง
อืม
เอ
หาต่อ
อกูนี่เฮ้ย
ต่อแตน
ห้านต่อไปแป่งห้าน
ต่อหัวเสือไปแปลงหางอยู่หั่นยังไม่ได้แปลง
เออกูนี่เยอะเลยไปเอานักร้องที่ไหนมาฮึตุลุงเนี่ย
พี่ แล้วบูแดนเซอร์ยับยับเต็มเวทีฮะนะ
เออมึงต้องทำเพื่อได้มาต้องรอ
เต้นครับ เออ สิ่งหนึ่งที่มันได้เปรียบเพราะว่า
ฝึกคนใหม่กับบัตันแล้วเนาะแค่บาลงบาเล่
ไปตันอย่าหันนะ
แล้วเดี๋ยวนี้จะคืนงานปะก่อนเนี่ย
เออ มาคืนไปคืนกูเอามาจำเพิ่นมาเกิงหนึ่งละ
ต้องหาวิธีเร่งด่วนแล้ว
ก็มันสองปีแล้วมันหาดเนี่ยติดต่องานหาด
แล้วแต่ผู้สาวก็
มันพิษ
มาสองปี
มันพิษตั้งห้ามาสองปีมันพิษตั้ง
เอาพิษที่เศรษฐกิจบดีเนี่ย
มาพิษตั้งแต่เริ่มต้น
ยัง ไงอ่ะ
เพราะว่าปี้โกหกตุลุงปี้บบอกตุลุงกำซื่อว่าโทรศัพท์ปี้โดนตัด
มันเป็นจากก็กูเศรษฐกิจบดีเศรษฐกิจบดีมันก็ผลพวงจากนี่หมดอ่ะก็นึ่งเศรษฐกิจบดีโทรศัพท์กูก็โดนตัดกูมีตังไปจ่ายเงินมาจำเอามาเมื่อสองปีเมื่อปีหกสองละมึงขึ้นปลอแล้วประเดี๋ยวจะบอกกูกูว่าตุลุงขืนเนอะอันชุดแดนเซอร์หนูครบแมงสาบครบปวกขึ้นลำโพงอ้าวกูเงี้ยใหญ่เนี่ย
ติดต่อมาได้ และ